เอิ้นว่าเป็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันกล่องลงใส่จานเขากัน มา มานั่งกินข้าวนำกันมาที่นี่มาเด้อมาเด้อ ผักมีไม่เยอะมา เมนูวันนี้ไม่มีไม่ไม่กินข้าวนะไม่กินข้าวกินกับเล่นอย่างเดียวจริงๆน้องเมย์ หืม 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 ยาวไม่ใช่ ยาวนะพี่เมย์ค่ะ ฮ่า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  หืม อ้าว ลืมลืมลืม เฮ้ยลองดูนั่นกี่ต้องอ่อย ตรงนี้ชั่วโมงเราลืมกดเอาให้ไรไหมมือเนี่ย อืมเว้ย บ่ได้ให้ไรเลย ลืม ถึงจะลืมว่าครับอาหาร น้องเมย์ บอกมาเป็นใคร หืม พญาอาทิตย์จะเป็นผู้ใด น้องบอกแล้วว่า น้องก็จะจับ ต้มอยู่ค่ะเอาจิ น้องเมย์จะต้มจะต้มไข่ อีตาทิตกินนะเหรอ มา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 กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนทุกคน ไม่ว่าจะมัน อยู่ด้านเทิงด้าน หมู่พวกพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะค่ะเด้อ ใช่ค่ะ จะต้ม ตาทิตนี่แหละเอาทำได้ <laughs> นอนฟังเดี๋ยวแม่แม่ไปนอนแล้วแม่ มา ยายมุ้ยยายมุ้ยมากินข้าวกับหนู เอ็มมุ้ยแล้วทุกวันนี้ โอเคไหมร่างกายอ่ะ พี่แม่ผมอยาก ผมก็ กินบอสแซ่บ ดอกครับเห็นไหม แม่ ใคร บอกพี่หน่อย เหม็นหืนไงวะว่า <laughs> ถึงกินไม่แซ่บ โอ้ย ก็ว่าไปพี่เม่ทำมา หืมอยู่ไปอยู่มาจะได้สี่สิบเลิฟนะ ตอนนี้กินเงิน คน คนป่วยอยู่ จากคุณสุฮะ อืม น้องโอลิฟน้องโอลิฟ ไม่กิน ก็จะเอิ้นกินเขาก็ว่าแม่เนาะ เพราะว่าตัวพี่เองพี่ก็บอก พี่ก็กินเขาไหมโอลิฟ เพราะต้องเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดไอ้ ได้ยังกินน้ำ ลาบไก่มานี่น้องโอลิฟลาบไก่ อืม ลาบลาบ